Herday วันของเธอ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป ปวดข้อและกล้ามเนื้อ บรรเทาด้วยซาโตเจสิกเจล จากประเทศญี่ปุ่น อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Air Carrier X Inverter Plus พร้อมระบบฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส Herday วันของเธอ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังฝนธนสุนทร เจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ถูกขอแต่งงานจากหวานใจสาวหล่อเออุไรมนัสที่พิสูจน์รักแท้กว่า ยี่สิบ ปี พร้อมเริ่มต้นชีวิตคู่ อยากมีลูกในอนาคต จนนักร้องชื่อดังอย่างเท่อุเทน อาสาบริจาคสเปิร์มให้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ Her Day วันของเธอมาแล้วค่ะ เราสองคนนะคะ อยู่ตรงนี้เที่ยงกว่าๆเนาะเราก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมนะคะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามชมเราทางไลฟ์สดก็ได้นะคะ
ค่ะ
มีอะไรก็เขียนเข้ามาพูดคุยแนะนำได้เลยนะคะ ทางเพจช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนี่แหละค่ะ
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับแม่ผัดไทยแล้วก็ชมพู่นะคะแหมเข้าเรื่องเข้ารายการเนี่ยต้องร้องเพลงนี้สักนิดหนึ่ง
ค่ะ อะไรจ๊ะ
โอ้ใจเอ้ยใจ
พอพอพอก่อน
ค่ะ
ลิขสิทธิ์
เดี๋ยวให้รายการจ่าย
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรเรียกเก็บบิลกับรายการ
เราไม่ต้องจ่ายเนอะ
แหมจริงๆต้องขึ้นท่อนหัวแล้วได้มุกเลยนะแต่ก่อนแต่ไรอยากกินไส้อ่อนแฮ่
เออว่า
เพลงใจอ่อนคือเกริ่นมา
ไม่ใช่ไส้อ่อน
เกริ่นมาทุกคนก็ต้องรู้เพลงนี้เป็นของพี่ฝนธนสุนทรนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะจริงๆก็รู้จักพี่ฝนมานานนานแต่ว่าตอนนี้มันมีกระแสในเรื่องของการถูกคุกเข่าขอแต่งงานจากสาวหล่อข้างกาย
ค่ะ หล่อมาก
ใช
อื่ม
ซึ่งเขาก็คบกันมาแล้วเปิดตัวมาสักระยะนะคะแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีคุกเข่าขอแต่งงานแล้วจะแต่งงานเมื่อไหร่จะมีลูกมีเต้าจริงไหมอย่างที่เขาว่ากันวันนี้มาคุยกันทุกเรื่องเลยนะคะ
ใช่ค่ะทุกเรื่องที่คุณผู้ชมอยากรู้เลยนะคะดีไหมถ้าเกิดไม่เป็นการเสียเวลาเราเชิญเขาดีไหมเขามาหรือยังอ่ะ
มาแล้วมาเป็นคู่แต่ว่าเข้าคนเดียวจริงๆพี่เออุไรมนัสก็มาด้วยนะแต่ว่าขี้อายขี้เขินนะคะต้อนรับแขกหนึ่งคนของเราเลยดีกว่าพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
ไอ้ยา ค่ะ สวัสดีค่ะน้องฝน
สวัสดีค่ะ
เชิญที่ใจกลางเลยค่ะ
เชิญค่ะคุณพี
ขอบคุณค่ะ สวัสดี่ค่ะ
ฝนทำใจมาหรือยัง
ค่ะ
ทำใจมาหรือยัง
ทำใจเรื่องอะไรคะ
วันนี้เราสองคนจะซักไซไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ทราบเลยนะ
ยินดีเลยค่ะ
นี่เมื่อกี้ทักเขาผิดนะรู้สึกผิดมากเลยอ่ะ
ใช่นี่คุณผู้ชมอยากเมามากเลย
เขาตัวขาวๆเหมือนกันนะเธอ
เออ
แม่เข้ามาในห้องแต่งตัวนะอันนี้เมาเลยนะแม่บอกวันก่อนนะแม่ทักผิดคนจะคุยกับโบวี่แต่ไปทักโบวี่เป็นปอแล้ว
ค่ะ อืม
เออ
เออ
ก็คุยกับพี่ฝนเนาะปอเนาะเออหน้าเหมือนกัน
เออ
แต่ก็จำพี่ฝนไม่ได้นะทักเป็นปอ
ใช่ ก็เลยบอกว่าฝนเองค่ะ
เออ
น้องนี่ฝนเองเราก็โดนสองต่อเลยนะแต่ไม่เป็นไรไม่ถือเนาะ
ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะแม่
ก็เขาขาวๆเหมือนกันน่ะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเราใส่แมสปิดด้วยบางทีก็
เห็นแต่ลูก
โอ้
เห็นไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย
ตา
ผู้ว่าไหมว่าเราเจอฝนมาอยู่ในวงการเนี่ยนานแล้วนะ
ค่ะ
นานมากแต่ว่าไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะพี่ฝนกี่ปีแล้วเอาจริง
นานมาก อ๋ออ่าเข้าตั้งแต่อายุยี่สิบ
ๆอุ๊ยอุ๊ย ค่ะ
โอ้
ตอนนี้สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
ก็ยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ด เผลอแผลบๆเนาะ
อ๋อฝน
อืมเปิดแป๊บเดีย้ว
โอ
ถ้าย้อนไปตอนนั้นพี่ฝนเข้าวงการได้ยังไงอะคะ
ค่ะ เข้าวงการได้ยังไงอะคะก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนเราเหมือนเราเป็นนักร้องของโรงเรียน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีค่ายเพลงอะค่ะเหมือนกับว่าเขาแบบเหมือนแบบตะเวน
แมวมอง
ตะเวนหานักร้องเลยประมาณนี้แล้วก็ไปเจอเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้มาเป็นนักร้องโดยที่เขาไปเขาไปเจอเราที่อุดรเลย
อ่า ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
โหเพชรเม็ดงามมาเลยเนาะเพลง่
ใช
ค่ะ
แรกอะไรคะที่แบบว่าเราได้เป็นเจ้าของเพลงเองเลยอะค่ะ
เพลงแรกเลยก็คือฮักอ้ายจงโปง
นิดหนึ่ง
จิงปิงจางฟางแจ้งแปงจงปอง
โอ้ ยจำ
จะจะจะ
เคยได้ยินใช่ไหมคะ
ได้จำได้
จำได้
อ่าอันนี้คือชุดแรกแล้วก็ชุดที่สองก็นี่แหละค่ะไส้อ่อนนี่แหละค่ะ
จำได้อ่า
ใจอ่อนแหมมาร้องแปลงนิดนึงไม่ใช่เอ๊ะแต่พี่ฝนพี่ฝนไม่ได้ร้องลูกทุ่งมาก่อนอันดับแรก
อ๋อ ค่ะ ใช
พี่ฝนสตริงมาก่อนนี่
่ค่ะ สตริงมาก่อนแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จก็เลยไม่นับ
พี่ฝนยังจำเพลงสตริงที่ร้องได้ไหมอะ
อืม
<laughs> เอ่อเพลงสตริงที่ร้องเหรอคะ
ในในยุคนั้น
เธออาจเป็นเพียงแค่คนที่เดินผ่านมา แต่เธอรู้ไหมเธอเป็นมากกว่า
โอ้โหเพราะจังเลย่เสียงหนู
นี
อ่าก็จะ
หวานมากอะ เบาหวานแม่จะขึ้นแล้วเนี่ย
อุ้ยตายแล้วแม่อย่าเลยเบาหวานความจำอีกแม่
โอ้
รักษาไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่แกล้งแม่
โอ้ไม่แกล้งแม่ไม่แกล้งแม่
ฝนหนูเป็นคนเสียงเพราะมากนะเขาถึงได้เขาเรียกว่าสมญานามเนาะว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง
ค่ะ
โอ้ย
ใช่
ถูก
ขอบขอบคุณ
ไหมคะ
ต้อง
อันนั้นที่นั่งอยู่ตรงนั้นแม่พันธุ์แห่งวงการตลกนะ
ค่ะ แม่พันธุ์ <laughs> อ่า
แม่พันธุ์แห่งวงการลูกดก เดี๋ยวจะมีอีกค่ะเออเดี๋ยวจะมีสักหกคน
นี่จะมีอีกใช่ไหมคะ
อ่า
โอ้โห
อันนี้ก็เจ้าหญิงนะ
มีมีมีลูกเหรอแม่
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเอาทราย
<laughs>
ไม่ใช่อัลไซแบบเอ็กซ์ไซส์นะอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์
โอ้เนี่ยแม่แกงตัวเองอะ
เอ้ยแกแกยังไงฉันก็จำฝนได้
<laughs>
พี่ฝนแล้วพี่ฝนใช้ชื่อแบบตั้งแต่ที่เขาไปเจอคือนางสาวฝนธนสุนทรเลยหรือเปล่าคะ
เออ จ๋า เป็นฝนธนสุนทรเลยค่ะ
อ๋อเป็นแล้วก็เป็นชื่อที่เอามาใช้เป็นตั้งอัลบั้มเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
เป็นชื่อจริงเลยเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะอืม
อ๋อ หนูชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเรื่องชื่อฝนนี่แหละค่ะใช่ค่ะ
ก็ฝนเหมือนกัน อ๋อใช้ของจริงหมดเลยอ่
ใช้ของจริงเลยค่ะเราก็เลย
ค่ะ
า
เราก็เลยแบบว่าเอ้ยแต่ว่าตอนเนี้ยทอนอ่ะเปลี่ยนจากทอทหารรอเรือเป็นทอธงรอเรือ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเราเหมือนเราย้ายค่ายเราก็เลยเหมือนกับว่าเออทำให้แบบว่าเอออันนี้ชื่อนี้กับค่ายใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังอ่านออกเสียงเหมือนเดิม
อ๋อ อ่าฮะ ทอนเหมือนเดิม
ทอนเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนเป็นทอธงรอเรือเท่านั้น
ค่ะ
แต่ทอทงถ้าภาษาอังกฤษมันต้องเอาลิ้นออกมาหน่อยนะจอน
เอง ทอนค่ะ
แหมแต่เราใส่แมสกัน
ฝนธนสุน
ทอนใช่
จอน
ใส่แมสเลยไม่เห็นเลยว่าแลบลิ้นกันยังไงช่วงนี้นะคะพี่ฝนตอนนั้นที่ยังไม่ติดเรื่องสถานการณ์โควิดอะงานยังรุ่งรุ่งอยู่เคยแบบรับวันมากสุด
ค่ะ ค่ะ
เอออยากรู้
กี่งานนะแม่
ถ้ามากสุดก็สามสี่งานแต่ว่าไม่ไม่ไม่มากไปกว่านี้แต่
โอ้
ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยถึงแบบ ห้างานหกงานไม่เคยขนาดนั้น
สามสี่งานก็จะจบเช้าแล้วนะเธอ
ใช
ก็ก็เย่อะแล้วค่ะ
เริ่ม เราเริ่มกันกี่โมงคะเวลาเรารับงานสมัยก่อนตอนกลางคืนเงี้ย
เอ่อถ้าถ้าจริงๆถ้าเป็นกลางคืนเลยนะคะถ้ารับกลางคืนเนี่ยส่วนมากเนี่ย
ค่ะ
ดีไม่ดีรับได้แค่สองงานมากสุดเพราะว่า
ค่ะ
อืม
แต่ละงานเขาก็อยากให้เราปิดท้ายกันเวลาเดียวกันหมดเลย
อืม ใช
อ๋อ
่
เขาก็อยากให้เราแบบว่าอยู่ท้ายอยู่ท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากว่าเออที่ไหนมีแบบว่าอ่ะให้ขึ้นสามทุ่มตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นห้าทุ่มอีกที่หนึ่ง
อันนั้นก็ค่อยวิ่งได้
อ่าแต่แต่ที่วิ่งได้สามสี่งานก็คือว่ามันตั้งแต่เช้า
เออเต็มที่ก็สองแล้วเนาะ ค่ะ
อ่าตั้งแต่เช้าแล้วก็กลางวันเย็นแล้วก็ เนี่ยค่ะ
แล้วพี่ฝนไม่ใช่ไม่ใช่นักร้องที่รับงานร้องเพลงอย่างเดียวไง
อ่า
ค่ะ
ละครก็เล่น
ใช
คอมเม่นต์ก็ทำ
เออ
ค่ะ
ทำหลายอย่างมากเลย
ก็เรามีความรู้สึกว่าเราเกิดมาชาตินี้เราอยากทำอะไรหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยแล้วโชคดีผู้ใหญ่ ให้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 โอกาสนะคะ
จริง
ค่ะ
พอให้โอกาสปุ๊บเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะเรามองว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดเราต้องเข้ามาเรียนรู้พอเข้าเรียนรู้ปุ๊บเราก็รู้สึกวิเราหลงรักในการ
ค่ะ
อืม
ทำงานในทุกๆด้านเลยเรารู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าเรายิ่งทำได้หลายอย่างเนี่ย เราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นที่ต้องเป็นที่ต้องการ <laughs> เป็นที่ต้องการ
พัฒนาตัวเอง อ่า
เราก็จะชำนาญขึ้นด้วยเนาะอืม
ด้วยว่า ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่หรอกทั้งนู้นและทั้งนี้ขยัน
ค่ะ ถูกต้อง
เด็กคนนี้ขยัน
แล้วเขาทำได้ดีด้วย
ใช่ค่ะ
คือได้รับบทบาทอะไรก็ทำได้ดี แต่ว่าก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเหมือนกัน เห็น
ค่ะ
อา
ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งป่วยเป็นโรคคล้ายๆโรคพี่พุ่มพวงเหรอคะ
ใช่ค่ะเหมือนกับว่ายังไม่เป็นนะแต่ว่าจะจะจะเดินเข้าไปเป็นแล้ว
อืม
โอ้มันเป็นอาการยังไงอะพี่
เกิดจาก
อ่า
ฝน
อะไรอะ
ก็คือว่าเหมือนกับว่าเหมือนร่างกายเราแบบวีคอะค่ะมันเหมือนทำงานมาเยอะแล้วเราไม่ได้
ค่ะ
อืม
ดูแลมากมายพักผ่อนน้อยกินไม่เป็นเวลากินไม่ถูกต้องอะไร
พักน้อยเนาะอืม
ค่ะ
ประมาณเนี้ย
อืม
มันก็จะเริ่มแบบว่าเป็นสะเก็ด
อืม
เป็นสะเก็ดแห้งขึ้นมาที่มือแล้วก็ขึ้นเป็นสะเก็ดที่คอ
อ๋อ อา
ค่ะ
ก็คือมันเหมือนจะเป็นเหมือนกับว่าจะเริ่มเป็นสะเก็ดเงิน
อา
อืม
และไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนภูมิเราก็ยังสูงอยู่ตอนตอนเนี้ยมันเหมือนแบบเหมือนแพ้ภูมิตัวเองนะคะ
ค่ะ
อืม
มันก็เลยเหมือนกับว่าเห่อขึ้นมา
อืม
รักษาหาหมอมา มาเจ็ดปีอ่ะ
ตั้ง เจ็ดปี
เจ็ดปีไม่หายแต่มาหายด้วยสมุนไพรบ้านเรา
ค่ะ
โอ
ที่เราทำกิ้นเอง
เฮ้ย
ใช
พี่ฝน่ทำอะไรกินไหนบอก
ค่ะ
อา
เคล็ดลับหน่อยสิ
ก็จะมีอ่ามีปั่นน้ำโคลโรฟิล
อา
ค่ะ
ก็คือสมุนไพรฤทธิ์เย็น
ค่ะ
นะคะก็จะมีพวกผักอะไรต่างๆของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำแปดเซียน
ค่ะ
ที่จะเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
ที่ตอนนี้เหมือนทำขายด้วยหรือเปล่าแปดเซียนนี่มันมีอะไรบ้างคะ
ใช่ มีกระชายขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบกะเพรากระเทียมหอมแดง
โอ้โฮร้อน
เนี่ย
นี่คือแปดเซียน
ยาของ ไทย
Thailand is the best จริง ๆ เนาะเรามีอะ
ใช่ค่ะ Thailand is the best ก็คือตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยค่ะเราเป็นคนที่แบบโดนละอองฝนนิดนึงอ่ะเอาละ
เออ ฟึดฟัด
ฟึดฟัดจะป่วยแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเหมือนจะฟึดฟัดแต่สักพักหนึ่งร่างกายฟื้นตัวแล้วก็อ้าวไม่เป็นไรแล้ว
อืม
ก็คุณดูสิ
ค่ะ
ผู้สูงอายุบ้านนอกอะคนบ้านนอกคุณยุ
ฮ่อ ใช่
รุ่นยายเราเนี่ย คุณไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
อายุยืนคนต่างจังหวัดอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาไม่ได้กินอาหารสำเร็จรูปเยอะ
ใช่ค่ะ ถูก
โอ้
และของแปรรูปก็น้อยกินผักกินน้ำพริกกิน
ต้อง ค่ะ
แข็งแรงมาก
ของสุกๆใหม่ๆ
อาแล้วก็การปรุงรสน้อยๆอะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก
น้อยๆใช่
ๆ เลย ก็คือจริงๆ ช่วงที่ฝนรักษาตัวเนี้ยฝนปรุงอาหารด้วยเกลืออย่างเดียวด้วยซ้ำไป
นี่ไง
ค่ะ
ยายพี่ผัดนะคือในวงในในในเขาเรียกในถาดเขาอะต้องมีผักต้ม
นะคะ อา ค่ะ
อืม
สารพัดละเพแล้วก็น้ำพริกแล้วก็
ค่ะ
อืม
ปลา
เนี่ยเท่านั้นเอง
ปลาทูบ้างปลาสลิดบ้างปลาเขาก็อยู่อย่างเงี้ยตัวเองเก้าสิบกว่า
ใช
อืม
ไม่เป็นอะไรเลยน่ะเนี่ย
่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สมุนไพรไทยนะมันดีเลิศประเสริฐจริงๆ
มันดีที่สุดแล้วก็บางคนกินไม่เป็น
ค่ะ
พอกินไม่เป็นปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดโทษ พอเกิดโทษก็ไปโทษว่าสมุนไพรไทยไม่ดี
อ่
อืม
ก็คือสมุนไพรไทยของเรามันมีมันมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็น
า
คุณกินให้สมดุลกัน
ค่ะ
เท่านั้นเอง
ค่ะ
ถ้าคุณกินไม่สมดุลทุกอย่างค่ะ กินมากเกินไปก็เป็นอันตราย เ
ค่ะ
จ้า
พราะฉะนั้นถ้ากินให้ร้อนเย็นสมดุลก็มันคือหยินหยางเนาะแม่เนาะ
จ้าหยินหยาง
ถ้าสมดุลปุ๊บนะ ร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร้อยปี
นี่ไงนี่ไงเอา
เออ
อืม
อย่างนี้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ทำขายเดี๋ยวให้ทิ้งท้ายตอนท้ายรายการจะได้ไปอุดหนุนไป
ค่ะ
วันนี้เอามาให้น้องชมพู่กับ
ซื้อกัน อุ้ยขอบพระคุณมากๆ
คุณแม่ผัดชิมด้วยนะ
ขอบพระคุณค่ะ
เลยแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราอยากรู้เรื่องอื่นมากกว่าโดยเฉพาะเรื่องของความรักค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาถามใน
คะ
<laughs>
ช่วงหน้านะคะว่าคบกันได้ยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงและที่ขอแต่งงานเกิดอะไรขึ้นกับพี่เอนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับ Herday ค่ะ
เออเราสนใจตรงคุกเข่าขอนี่แหละ
ใช่
Herday วันของเธอ
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
สมคำร่ำลือจริงๆครับ คือใช้แค่นิดเดียว แต่ปากสะอาดมาก มีกลิ่นหอม รสดีนะ ไม่เฟื่อนเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ตรงสเปคผมเลยครับ
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้มต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย เอ็ม คอท สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่นๆ อีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
Herdayวันของเธอ เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทองเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี มีเล มีเฮกว่าเดิม
กลับมากับ Her Day นะคะแขกรับเชิญของเราพี่ฝนธนสุนทรนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงรู้จักพี่เอได้ยังไงคะ
ก
โอ้โห
็
ได้ข่าวว่าพี่เอเป็นแดนเซอร์มาก่อนด้วยอะ
คือ ใช่เขาเป็นแดนเซอร์เขาเต้นให้เรา
แล้วเป็นแดนเซอร์ผู้หญิงด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วสวยด้วย
เต้นให้เรา
เออ
เต้นให้เราด้วยตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ก็แต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมาแบบเวลาเต้นเวลาเล่นเพลงสนุกอะค่ะหรือว่าเราต้องเล่นมุกหน้าเวทีอะ
ด้วยนะ อ่า
ค่ะ
เขาชอบมาถูไถตัวเราอะไร
โอ๊ยตายแล้ว
อันแน
อย่างเงี้ย
โอ๊ยตาย่แล้ว
มาเออจริงมาเต้นแบบว่าเหมือนมาถูไถมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เล่นไปแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะแปลกๆแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นไม่เข้าตากรรมการอะไรทั้ง
ค่ะ
ไม่ไม่ค่ะแต่คือว่าตอนที่ที่คบจริงๆเอาเอาเอาจริงๆเลยนะคะ
สิ้นอ๋อ
ค่ะ
ก็คือว่ามันมีมันมีผู้ชายเข้ามาหลายคนที่เขามามาจะมาจีบเราแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้ก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่คนนี้ก็มีเจ้าของคนนี้ก็น่าจะเจ้าชู้
ค่ะ มาจีบนะเออ
อืม
คือมันเข้ามาไม่ใช่สักคน
อืม ค่ะ
เราก็เลยแบบอ่ะอ่ะพี่เอเข้ามาเป็นไม้กันหมาให้หน่อย
โอ้อ๋อ
อ่
นี่
แล้วแล้
า
ไงนี่ไง
วหนูถามหน่อยแล้วช่วงจากที่เขาเป็นแดนเซอร์แล้วมาเป็นคนดูแลพี่ฝนเนี่ย
ค่ะ
คือตอนนั้นเขาแต่งตัวลุคห้าวอยู่แล้วไหม
ใช่ค่ะก็คือว่าตอนขึ้นเป็นแดนเซอร์ก็แต่งชุดแดนเซอร์แหละแต่พอลบออกปุ๊บก็เป็น
อ๋
ห้าว
คือชัดเจนเลยว่าเขา
อ
ก็คือแปลงร่างเลย
เป็น อ๋
ค่ะเอาให้มาเป็น
ค่ะ
อ
ไม้กันหมา
ใช่มาเป็นไม้กันหมาให้หน่อยอะไร
โถ
แล้วมาให้มาเป็นอยู่กี่ปีล่ะคุณ
ประมาณเนี้ย ก็เป็นไปเป็นมาเป็นไปเป็นมาก็คือผู้ชายก็แตกกระเจิงหนีหมดเลยนะเพราะเขาบอกอ้าวเป็นแบบนี้เหรอเขาก็เลยอ้าวโอเคเขาก็หายไปเสร็จแล้วก็อ้าวทำไมไอ้นี่ไม่ไปสักทีล่ะไอ้ตัว
ค่ะ
อ่า
นี้ไอ้ไม้กันหมาเนี่ยก็เลยอยู่กันมาจนกระทั่งแบบ
อ่า อ่า
เออเขาก็ดูแลเราดีนะ
อุ้ยเหรอ
แล้วใจมันไปละลายตอนไหนอะ
มัน มันซึมลึกอะค่ะ
ค่ะ
ไปเปิดใจตอนไหนอะโอ้ยอยากเข้าไปนั่ง
อ่า มันซึมลึก
เออใช่เนี่ยเบื่อโควิดจังเลยอะ
ใกล้ๆโอ้ยอยากจะเข้า
มัน มันซึมลึกค่ะเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะพอพอมีเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราสบายใจแ
ค่ะ อืม
อ่า
ล้วเราอยากจะทำอะไรเราอะไรคือเขาก็ทำให้เราได้หมดเลยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเวลาที่ห่างกันแล้วก็รู้สึก ทำไมคิดถึงอ่ะอ่า
อุ๊ย
เอ้ย
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็อ้าวเราเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
อันแน
อา
พี่ฝน
ก็คือเราโดยไม่รู้ตัวค่ะแม่
ค่ะ
แต่ระหว่างที่คบกันมันก็จะมีคำหนึ่งคำที่เขาพูดมาซึ่งเป็นคำที่แรงเหมือนกันขออนุญาตถามคำถามนี้นะคะเขาบอกพี่เอมาคบกับพี่ฝนเนี่ยหวังจะเกาะพี่ฝน
ค่ะ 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 ค่ะ
เออ
อ่าคือ
เออ
ก็ทุกคนมีสิทธิ์คิดนะ ทุกคน
ค่ะ
จ้ะ
มีสิทธิ์คิด เพราะว่าภาพที่มันเห็นถูกไหมคะ
เออ
แต่ความจริงแล้วก็คือว่าเขาทำงานกับเรา
ค่ะ
จ้ะ
เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา เขาแบบว่าบางทีเขาเหนื่อยกว่าเราอีก ก็คือเขา
ค่ะ
ถูก ใช
ทำนู่นทำนี่ให้กับเรา
่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม <clears throat>
เราก็เลยอยากจะให้มองว่านี่คือเรามาช่วยกันทำมาหากินนะ
ค่ะ
เขาไม่ได้มาเกาะเรา
อืม
เขาไม่ได้แบบอยู่บ้านเฉยๆแล้วเราไปทำงานที่ไหนล่ะ
ค่ะ
ก็คือเขามาขับรถให้เขารับงานให้เขา
ใช่
เช็คเวลาให้เขาคือเขาทำให้ทุกอย่าง ซักนอกซักในก็ซักให้
นี่ไง
อืม
ก็คือเขาทำให้ทุกอย่าง อันนี้มันคือมันไม่ใช่อ่ะ
วัน วันร่วมสุขน่ะคนมักจะเห็น
ใช่
แต่ไอ้ตอนร่วมทุกข์น่ะเขาไม่ได้มาเห็น
ถูก คนจะไม่เห็นใช
ใช
ตรงนี้ต่า
่
่
งหาก ตอนทุกข์น่ะ ตอนทุกข์น่ะมันสำคัญมากกับคนที่อยู่ข้างๆเราเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะแม่
ถ้าเขา support ความรู้สึกแล้วสามารถที่จะยกเราขึ้นจากความรู้สึกนั้นได้
ถูก ค่ะ
คนคนนั้นต่างหากเนาะที่อยู่ใกล้เราแล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยใช่
อ่า ค่ะ
แต่คนอื่นไม่เห็นไงใช
คนอื่นไม่เห็นแล้วก็อย่างบางคนบอกว่าเข้ามาแบบว่าเสียของจะได้
่
อืมอ้าวทำไม
ของ
อา
อย่างนั้น
แล้วก็บอกอ้าว จะได้ของอะไร ฉันไม่ได้ไปทำอะไรหรือว่าฉันไม่ทำอะไรหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ ค่ะ
ซึ่งเราก็มองว่าเราจะหาใครมาดูแลเราแบบนี้ได้ที่ไหนล่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาปรารถนาดีต่อเราจริงๆแล้วก็เขาไม่เคยเจ้าชู้เลย
อืม ค่ะก็เห็นหนูเห็นนะดูแลพี่ฝน
อืมมั่นคงนะ
อืมมั่นคงมาก
ดีดี แล้วอยู่ข้างๆกายมาตลอดแล้วดูแล่ดีจริงๆแต่ว่า
ใช ค่ะ เกือบยี่สิบปีแล้ว
เขาไม่ได้เพิ่งคบกันนะเขาไม่ได้เพิ่งคบกันนะคุณผู้ชมที่เห็นอย่างเงี้ยเขาคบกันมา
ใช่
ยี่สิบ กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ
เกือบยี่สิบปีค่ะก็คือว่าสิบแปดปีเพิ่งจะผ่านไปวันที่ยี่สิบเก้ามีนานี่เองค่ะ
นี่ไง ค่ะ
ค่ะ
ก็คือนี่คือย่างเข้าปีที่สิบเก้า
ค่ะแต่ก็แอบแปลกใจนิดนึงเพราะว่าเห็นคบกันมานานเปิดตัวไปแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนแบบอยู่ดูแลกันมาสักพักแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมเพิ่งมามี
ค่ะ
moment ในการตัดสินใจขอแต่งงาน
เออ
อ่าจริงๆแล้วมันมีอ่าตอนช่วงปีใหม่อะค่ะเราเราจัดปีใหม่กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขาก็บอกว่าโอ๊ยคบกันมานานแล้วแต่งเลยแต่งเลยเหมือนยุอะ
ค่ะ
อืม
แล้วพี่เอก็บอกอ๋องั้นแต่งแต่งไหมเราก็เออแต่งก็ได้เหมือนพูดเล่นกันนะคะแม่
พูดเล่นค่ะ
แล้วก็บอกโอเคเดี๋ยวเดือนมีนานะเดี๋ยวเราจัดงานแต่งงานเล็กๆอยู่ที่ชายทะเลซึ่งพอมันโควิดเข้ามาทุกอย่างมันก็ล้มเลิก
จ้ะ
ค่ะ
แล้วพอล้มเลิกปุ๊บไอ้เราก็ลืมไปเลย
ค่ะ
ไอ้เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วแต่พี่เอเขายังฝังใจอยู่เขาบอกว่าเขา
อืม
จำได้อยู่
เขาจำได้เขาเป็นคนขี้จำมากแล้วเขาเหมือนกับว่า
เขาจำอยู่ อา โอ้ น่ารักอะ
ได้โอกาสที่แบบว่าเออรายการพี่วูดดี้ใช่ไหมคะเขา
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเอออยากจะทำอะไรเขาก็บอกความในใจเขาว่าเขาอยากทำซึ่งเราอ่ะลืมไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราแบบ moment ตอนแรกอ่ะเรา moment เล่นๆ เล่นกันไม่ได้อะไรไม่ได้จริงจังแต่ว่า
ค่ะ
อันนี้คือนั่งคุกเข่าจริงจังเลยค่ะ
ค่ะ เหรอ
อืม
ใช่
แล้วตอนคุกเข่าเรารู้สึกยังไงคะ
ตกใจค่ะ
แกล้งหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้ป่ะ
ตอนใช่ค่ะแกล้งหรือเปล่าหรือว่าคือจะจะจะอำอะไรหรือจะยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนคุยข้อมูลกับทางทีมงานอ่ะเหมือน
อ่าฮะอ่าฮะ ไม่มี
ไม่มีอันนี้แล้วก็เราก็รู้สึกแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมคุยข้อมูลกันลับๆล่อๆ
อุ้
อืม
เออ
ยน้ำตาไหลไหม
คือ อ่าคือไม่เอ๊ะเขาจะแกล้งอะไรเราหรือเปล่าคือคิดแค่นั้นไม่ได้ไม่ได้คิดถึงโมเมนต์นี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเขาก้มลงแล้วก็ควักแหวนควักอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกว่า
เออ โอ้
เฮ้ยจริงเหรอแล้วชีวิตเราอะมีแบบนี้ได้จริงๆเหรอ
ย
วันนั้นเขาพูดว่าอะไรอะพี่ฝน
เขาเป็นคนพูดน้อย
ค่ะ
โอ้ย
เขาพูดว่าแต่งงานกันนะ
แค่นั้น แล้วเราก็ say yes เลย
เออ เราก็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 คิดก่อนว่าเอ๊ะจะเย็ดไหมจะเย็ดดีไหมเพราะว่าเพราะว่ามันต่อหน้าสาธารณะทุกคนเลยจะจะเย็ดดีไหม
โอ้ย
เอามีคำว่า say ด้วยดีกว่าเออโอเค
อ๋อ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 จะเซเยสดีไหม
เออจ้ะ
เออเราก็เลย
ไอ้ฝนนี่มันตลก
ไหนๆก็ไหนเอาเอาเย็ดก็เย็ด
เออ ก็ตอบตกลงไปแล้วอย่างเงี้ยมันติดโควิดอ่ะ แล้ว plan ที่จะแต่งงานที่บอกจาก
เอ อ
เออเอาแบบจริงจังอย่างเงี้ย
มีริมทะเลเล็กๆ มันจะมีไหมอ่ะ
อ่า
ก็เนี่ยแหละค่ะก็เลยแบบว่าอาจจะต้องรอโควิดนิดนึงอ่าเราก็
ค่ะ
เอ้ยอย่าลืมเอาแม่สองคนไปด้วยนะ
ไปด้วยนะ เดี๋ยวไปช่วยงานเป็นพิธีกรพิธีกรช่วยเลยพี่
<laughs> อ๋อ
โอ้
ฝน
เหรอ
แม่แม่จะไปเก็บกับข้าว
เอาสิ
อ๋อ <laughs> ตอนแรกอ่ะก็คือจะกะแบบว่าไปจัดกันแบบพี่ๆน้องๆสิบห้าคนยี่สิบคนแบบ
อ่ะ อ่า
ค่ะ
เงียบๆไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวแต่ตอนนี้ไม่น่าจะได้แล้วตอนนี้ใครๆก็อยากไป
โอ้ย อ่าใช่
อ่า
อาจจะแบบต้องรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
ดีขึ้นก่อนเนาะ
เวลาแต่งงานเนี่ยคนเราก็จะมี step ถัดไปเนาะจะต้องมีลูกอ่าหนูมี
ค่ะ ค่ะ
plan ถึงขนาดนั้นไหมคะ
เมื่อก่อนนะคะอยากมีลูก
อ่า
ยิ่งเห็นชมพู่นี่แบบว่าอุ้ยแบบอยากอยากรู้สึก
โอ้ happy life
เอออยาก
ม
มาก
รู้สึกถึงโมเมนต์นั้นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็อะไร
าก ค่ะ
อืม
หลายๆอย่างอ่ะเราก็เลยมองว่าโอ้ยถ้าเรามีลูกนะคือลูกฝนเนี่ยต้องต้องแบบไม่เป็นตัวของตัวเองแน่เลยเพราะว่าเราเป็นแม่ที่แบบว่าอันนี้ก็ไม่ได้นะลูกอันนี้ก็ไม่
ค่ะ
อ๋
ได้นะลูกแน่ๆ
อ๋อ นึกภาพ
อ
อ่า
ตัวเองไว้
นึกภาพตัวเองไว้แล้วก็อีก
คุณนายละเอียด
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการมีลูกก็คือแบบเหมือนเราต้องผูกพันกันทั้งชีวิตมันเหมือนเป็นบ่วงเนาะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้นะในความรู้สึกของคนที่มีแล้วเขาก็จะมีความสุขแต่เหนื่อยไหมเหนื่อย
ก็เหนื่อยก็แลก
เหนื่อย
ต้องลอง
กัน
มากแต่ก็แลกกันแต่ว่าตอนนี้นี่เราก็เหมือนกับว่าโอเคอยากจะมีลูกแต่ไม่อยากท้องเอง
ดูต้องลองดู อ่า
ก็คือจะให้พี่เอท้องให้
โอ้
เฮ้ย เหมือนที่ฝรั่งทำ มันมี
<laughs>
มีใช่
ชาวต่างชาติหลายคู่เลย
อ่าคือ
แต่งชายด้วยเนาะ
คนไทยก็มี
คือคุยกันแล้วคุยกันแล้วถ้าจะมีพี่เอต้องท้องให้นะ
ใช่
เอาทำไมเราไม่ยอมท้องเองอะ
ถ้า เพราะเดี๋ยวเราต้องทำงงทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่าง
อ๋อใช่ใช่
เก๋
เงี้ย
เก
เฮ้ยถ้าเป็นวัน
๋
เก๋ๆ
นั้นเก๋ เอ้ย พี่เอท้องเก๋เลย
ใช่ คือเราอยากเป็นสามี
แล้วตอนนี้
สลับ
ตอนนี้สรุปสุดท้ายยังไง เพราะเห็นมีพี่เท่ก็จะบริจาคส
สรุป พี่เท่
เออ
เปิร์ม
พี่เท่ก็จะให้พี่โน่ก็จะให้
พี่นีโน่
จะให้ไข่ไอ้จะให้จะ
จะใช่ค่ะจะจะให้สเปิร์มจะให้
เชื้อสเปิร์ม
ค่ะ
เชื้อ แต่เราก็คุยกับพี่เอแล้วพี่เอบอกพี่เอไม่ท้องให้
เออ
เราก็เลยอ่ะโอเค ถ้าไม่ท้องให้ก็จบอะไรประมาณเนี้
อ๋
อ๋อ
ยค่ะ
อ
มีก็ได้ ไม่มีก็มีความ
ไม่มี
ใช่มี
สุขเช่นกัน
ก็ได้
ถูก
เนาะเพราะ
อืม
ต้องค่ะ
พี่ฝนมาสายธรรมะอยู่แล้วเข้าใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือเราสามารถวางได้ แล้วเรายิ่งไม่มีลูกเรายิ่งไม่มีห่วง
ถูกต้อง
แหมเธอ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าได้เชื้อจากทั้งแต่ไม่เท่ก็คุณดีโน่ก็ลูกก็คงจะคนหนึ่งก็เป็นคนขี้เหงา
อ่า
อ่าอีกคนหนึ่งก็เจ็บใจดังไฟ <laughs> สุด
คือคือฝนก็มองว่าอุ๊ยถ้าได้ถ้าได้เชื้อของพี่เท่มาจริง ๆอ่ะเนาะพ่อก็ร้องเพลงเพราะ
อุ้ย ร้องเพลง
แม่ก็ร้องเพลงได้อะไรประมาณเนี้ยแบบอุ๊ยลูกออกมาจะขนาดไหนอะไร
ค่ะ
โน่ก็เก่งโน่ก็เก่ง
อย่างเงี้ย โนพี่โน่ก็พี่โน่ก็แบบน่ารัก
ค่ะ
อื
อะไรประมาณเนี้ย
ม
อุ๊ยจะเอาใครดีโอ้ย้
โอ
เออ
เลือกได้จ้า
มโนมโน
แต่สรุปตอนนี้ก็คือวางไว้ก่อนแผนการนี้
วางไว้ก่อนใช่ค่ะ
เออค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมาก ๆ และสังคมก็เปิดรับในเรื่องของแอลจีบี
ปัจจุบันนะ
ที คิว มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือการเลือกทางเพศอะนะ
ค่ะ
คือเปิดรับอย่างนี้ แต่ก็ยังไม่รองรับเรื่องการแต่งงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่ฝนรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็คิดแทนเขาอะค่ะ ก็คิดเป็นห่วงเขา สมมุติว่าก็เหมือนอย่างที่บอกว่าเราทำงานร่วมกันมา
ค่ะ
สิบแปด สิบเก้า ปีเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ ทุกอย่างอะมันก็คือเป็นของเราทั้งคู่
อืม
อืม
นะคะเราก็มองว่าแล้วถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปแล้วเขาอะจะได้อะไร
อืม
เขาอะจะเหลืออะไรในชีวิต
เออ
อืม
เออ
เราก็เลยมองว่าเราจะต้องทำยังไงดีอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยทำประกันชีวิตให้แก่กันและกัน
ค่ะ อ๋อ
ก็คือเราทำแล้วก็ถ้าเราเป็นอะไรยกให้เขา
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำถ้าเขาเป็นอะไรเขายกให้เรา อะไร
เออ
อืม
ประมาณนี้ก็เลยได้ประมาณนี้ได้แค่นี้แต่ใน
ค่ะ
ได้แค่นี้
เรื่องของอนาคตถ้าจะมีการจดทะเบียนอะไรได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปตามเรื่องอนาคต
ได้ข่าวว่าเห็นพี่ฝนบอกอยากให้พี่เอเปลี่ยนนามสกุลมาใช้แบบพี่ฝนด้วย
โอ้โห
อ่ามันก็เหมือนกับว่าแต่งงานไงก็คือแต่งภรรยาเข้าบ้าน
ใช่ไหม อา
<laughs> ก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลเรา
ค่ะ
ตกลงเขาเป็นภรรยาเรา
อะไรประมาณ <laughs> ก็
โอ๊ย
ก็จริงๆแล้วคือว่าอยากใช้นามสกุลด้วยกันอะไรประมาณ
ค่ะ
อ๋อเป็นหนึ่งเดียวกัน
นี้ค่ะ เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
ค่ะโอ้
ก็จะเซ็นรับเขาเป็นน้องบุญธรรม
เออ
อ่ามันก็เหมือนเหมือนที่ต่างแบบเหมือนนั่นแหละอ่าเหมือนแต่งงานแล้วก็ใช้นามสกุลเดียวกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออๆเหมือนแต่งงานอะเนาะ
เออ
ได้ค่ะ ขอให้มีความสุข
ค่ะ
อ๋อ
มากๆทิ้งท้ายอยากบอกอะไรกับพี่เอบ้างพี่ฝน
ค่ะก็บอกว่าขอบคุณที่ดูแลกันมานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ฝ่าฟันร่วมกันมา และเราก็จะฝ่าฟัน ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
อ่านิดนึงนิดนึงให้กำลังใจคู่แบบเรา
อื ม
ก็ให้กำลังใจสำหรับทุกคู่รักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่คู่ชายหญิงก็เถอะ
ค่ะ
หรือเป็นคู่ชายชายหรือคู่หญิงหญิงนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ถ้ารักกันปรารถนาดีต่อกัน ซื่อสัตย์ต่อกันเท่านี้เองนะคะ คุณก็จะอยู่ด้วยกันยืนยาวค่ะ
โอเคค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะพี่ฝน
ยินดีค่
ะ
ค่ะ ติดตามผลงานแล้วก็ไปสั่งสินค้าได้ทางช่องทางที่ขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะจ๊ะ
ะ
นะจ๊ะ
คุณผู้ชมพรุ่งนี้พบกับเนสตี้สไปซี่เจ้าของวลีหรูหราหมาเห่า
เนสซี่ หรูหราหมาเห่าพรุ่งนี้มานี่ไงนี่ไงพรุ่งนี้มาหรูหราหมาเห่าที่นี่แน่นอนนะคะขอบคุณที่คุณผู้ชมรับชมพวกเรานะคะ
นะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ
ค่ะ
กลับมาเจอกับ Herday วันของเธอได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
Her day.